ถ้าติดโควิดแล้วมีอาการเหนื่อยหอบ คิดว่าเชื้อลงปอด ระหว่างรอเตียงจากโรงพยาบาล เราควรจะดูแลตัวเองจากที่บ้านหรือที่ hospital ยังไง เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันนะครับ ผมมอซี่นะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ หนึ่ง ให้เรานอนคว่ำเพราะปอด สอง ใน สาม ของเราจะอยู่ทางด้านหลัง ถ้าเรานอนหงาย น้ำหนักตัวของเราจะกดลงไปทำให้เราหายใจได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าใครนอนคว่ำไม่ได้ เพราะอาจจะปวดหลัง หรือหน้าท้องใหญ่ หรือตั้งครรภ์อาจจะใช้วิธีนอนตะแคงข้าง และเอียง สี่สิบห้า องศาจากท่าคว่ำก็จะพอช่วยได้นะครับ ถ้าตั้งครรภ์ท้องใหญ่ ให้นอนตะแคงเอาด้านซ้ายลงนะครับ จะช่วยไม่ให้น้ำหนักของมดลูกไปกดที่เส้นเลือดดำใหญ่ เลือดจะไหลเวียนได้สะดวกขึ้น สอง ป้องกันลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งมักจะเริ่มเกิดจากที่ขา แล้วหลุดเคลื่อนที่ไปอุดตันที่ปอดได้ ให้ขยับขาในท่านอนคว่ำแล้วงอเข่าขึ้นลง ให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น สาม ดื่มน้ำให้มากพอ ค่อยๆดื่มตลอดทั้งวัน วันละ สอง ลิตร พยายามกินอาหารเพื่อได้สารอาหารเข้าร่างกาย แต่ถ้ากินไม่ไหวก็ควรเสริมผงเกลือแร่ที่เราใช้ดื่มเวลาท้องเสียช่วยได้นะครับ สี่ ถ้ามีไข้